เฮ้ย ผิดอัน โทษโทษโทษ หากผู้ที่ดูคลิปนี้อยู่อายุไม่เกิน 13 ปี กรุณาอย่าทำตาม การจับมีดแบบนี้เป็นอันตรายต่อตน หากมีพ่อแม่ที่อยู่ข้างๆ ให้พ่อแม่เขาช่วยนะ อย่าทำตาม เพราะคนที่ใช้อยู่นี้มันไม่รู้จักการระวังตน ไอตอนตัดนี้มีดเกือบแทงท้องอะบอกเลย <laughs> เอา นี่กูได้แต่ถุงอะนะ โอเค จบคลิป ของโคตรดี ตอนนี้เราก็อยู่กับจอ Gigabyte GH 25 F2 25 นิ้ว 200 Hz พอดีไปเอา footage จากช่อง Extreme IT มา พอดี คลิปที่ถ่ายจากมือถือมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลย ขอยืมมาหน่อย อย่าไปดราม่านะ พอเราเปิดใช้แล้วก็ ถือว่าคุ้มดี ราคา 3,000 กว่าบาท น้ำตาจีไหล ภาพสวยเฮิร์ตดี ได้เห็นสีสันที่ดูดีก็ ปลื้มปิติแล้วตอนนี้ <laughs> ดูจาก footage ที่ถ่ายมาก็น่าจะเห็นความแตกต่างนะ ถ้าใครที่เห็นว่าภาพมันตัดๆพอดีหรือปรับเครื่องขวานะ สำหรับใครที่กำลังมองหาหน้าจออยู่ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้นะ ไปซื้อได้ตามนี้ พอดีซื้อมาจาก ihavecpu ขอบคุณครับ จบแล้วการให้ดูของไปดูคนเล่นเกมดีกว่า
ช่วงนี้พี่นินหน่อย
ทำไม
เล่นไม่ได้
อ๋อฝีมือตกเหรอ
เออว่านี้แบบมันเล่นเลน่าไปฆ่าห้า ช็อตง่ายๆยังยิงไม่โดนไหนใช่กูจะแบบโอ้ กูจะบ้า
เย่ กูคนจากความรู้สึกนั้น
แล้วก็โดนไอ้บีชในทีมแม่งด่าไม่หยุดเลย
<laughs>
โค้ชแล้วแม่งทำไมต้องเป็นบีชด่านโลตัสแม่งชอบสั่งเหี้ยอะไรอย่างนี้ตลอดเลยวะเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เย้ เขามันหน้าเพื่อนเขามันหน้า ไอเลนนี่เป็นอะไรแล้วนะ damage ใช่ไหม
ใช่เป็นดูเอลลิส
ขออัญเชิญ
Okay, mia familia.
ดูเอลิสคนละดูเอลิส
It's fireworks should be plenty loud.
<laughs> โอ้ frame rate กู300เพื่อน
เชีย ไม่ต้องขิงได้ไหมของกูยังไม่ถึง200เลย
<laughs> มาแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไม่ทัน
ทำไม
มาเลยจ้า โอ้ย โอ้โหรีบไปหน่อย
Spike planted.
คือเห็นแล้วแต่แม่งกูเลียสวนอยู่เมื่อกี้ ทางนี้เพื่อน
Last player standing. Flawless.
แม่งซ้ำศพมึงด้วยว่ะเฮ้ย มึงเห็นไหมเจม
I don't care if there are 5 of them or 50 of them.
ไอ้กูก็เห็นมึงด้วยว่ามึงทำอะไรเมื่อกี้
Let's go.
ไอ้เหี้ยกูกะจะเอาสี่ซะหน่อยแม่งไอ้เหี้ยที่เสือกเดินมาทางนี้คุย
เนี่ยหวังบ่อน้ำข้างหน้านะเราอะ อย่างน้อยเก็บเอเล็กกับไซเฟอร์ได้นี่ก็
แตก แตกเลย
มึงเอาปืนคนตายไปใช้เพื่อน
<laughs> ไอ้ก็ปืนสติกเกอร์กูมันไม่แรงอ่ะเพื่อน
เป็นอาถรรพ์นะเว้ยเพื่อนปืนคนตายอ่ะ มา โอ้โห โอ้โหโคตรลื่นโอ้โหโคตรลื่น คงไม่เป็นอะไรที่แม่งกูไม่เคยลื่นขนาดนี้มาก่อนโอ้ไอสัตว์ซื้อนะเพื่อนซื้อจอ กูป้ายยายนี่ไปแล้ว
ให้กูได้ของ ให้กูได้คอมก่อนนะแบบ
กูป้ายยายนี่ไปแล้ว
เออมึงไปป้ายยาไอ้นี่น่ะไอ้เชี่ยแม่งยิงอย่างเฮี้ยเลย
มาแล้วจ้าเพื่อน
Decoy.
เข้าไปแล้วเพื่อน
Spike planted.
ฮะโอ้โหโดนไปสี่นัดไม่ตาย101เองเหรอไซเฟอร์เหลือ101เอ้ยโดนไป101เฮ้ยเห็นไหมเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
Last player standing.
อะไรวะเมื่อกี้เลส
เลสกูถามจริงไอ้ มึงไม่รู้จริงเหรอ โอ
โอ้เก่งกบ
้
One enemy remaining.
โอ้โห
Defuse, defuse.
Back to the important task. Ultimate ready. Reloading.
เอากูยิงไม่โดนจริงดิ
มันยิงทะลุแฟดมาไอ้ที่ติดแฟดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
One yet.
แล้วกูเปิดไมค์ในเกมทำเหี้ยแล้ว
เฮ้ยกูยิงไม่โดนจริงดิไอ้จังหวะควันแบบนั้นโอ้ยมันต้องโดนเลยนะจังหวะเมื่อกี้อะ โอ
โคตร้เหี้ยเลยแม่ง
เชี่ยดูดิ
อะไรวะ
เอ๊ะอะไรวะ
Multiple enemies.
เฮีย
Last player standing.
ไอ้ยะตัวเป็นร้อย โอ้114เองอ่ะมันโดน
Vær forsiktig.
สงสัยคนต้องรอตอนเป็นฝ่ายบุกมั่งอ่ะ
The battlefield changes with every
I'll handle.
มึงทำอะไรเนี่ย
Shadows traveling. Off your feet!
ไอ้ ก็เชื่อเลยเว้ย คือในหัวกูคือ จาน
Come on, bro, fast.
คือในหัวกูคือจานตีเข้าไปใช่ไหม แล้วก็จะปล่อยวะ
Spike planted. Last player standing.
<laughs>
ไม่มึงทำอะไรของมึงเนี่ยกูได้ยินเสียงอันตีนะเว้ยเมื่อกี้
โคตรทุเรศเลย พ่อเมื่อกี้โคตรทุเรศเล
Switching sides.
ย เดี๋ยวกูจะอธิบายให้นะเพื่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> คือกูจะตีไปใช่ไหม แล้วกะว่าจะแบบใช้ไอ้ปล่อยที่ว้าไปแล้วตามด้วยเดี๋ยวแฟดอะไรแบบนั้น แล้วเสือก กด X สองรอบ คือกูกด X ว้าไปแล้วแล้วเผลอ
โอ้ ไอ้สัสเอ้ยกูว่าแล้วกูได้ยินเสียงอันตีรอบนึงแล้วไม่งเปิดอันตีแล้วตายเลย
มันเชื่อ คือแม่งในหัวกูแม่งคิดแบบ
จอลื่นเกินจอลื่นเกินไอ้สัส
เล่น เล่นเกินเลย
ไม่ถนัดไม่ชิน
คือในหัวกูแม่งคิดแบบนู้นไปแล้วไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลยเหอะ
แบบ
Victims are not
แบบนี้แน่นอนอ่ะไอ้เหี้ย
งั้นโอ้โหกูแพ้
โอ้โหแม่ง 10
ปิงไม่ยังน้อยเลย
18 17 12โอ้
เรียบร้อยแล้วดูปิงเราดิมีใครน้อยกว่า10ไหมไม่มีไอ้บ้า
เชี่ยเลย เนี่ย บ้าชิป เอ๊ะไม่โดนไอ้น้อง หัวไปดิ
บีบี
Drop in a smoke.
เอ้า
Enemy spotted A.
ได้ไงวะ โอ้ยฮะกูหลบหลังกล่อง
One enemy remaining.
หลังมาหลังมาหลังมา
โอเคโอเค
เดี๋ยวแต่ไปดิฟิวเลยคนไม่มึงจะเดินตามกันทำเหี้ยอะไรล่ะ
โอเคโอเคโอเค หิวคิวครับพี่หิวคิว เอ้ยเหี้ยเดี๋ยวกูแขว่งตอนเราเมื่อกี้
เอ้ยแล้วมันยืนนิ่งอะไรกันขนาดนั้นนะเฮ้ย กูไม่ได้คิวเหี้ยอะไรเลยแถมโดนเบรดไอ้สัตว์คุย
เหี้ย
Reloading.
เอ้ย เมื่อกี้ดีนะกูหลบทันไหนเหี้ย
All right, lucky shot. Fail me now.
กูไม่ดีเลยเพื่อนกูโดนเหี้ยทุกอย่างเลยเมื่อกี้ โดนดึงโดนเบรดโดนทุกอย่างเลยและทีมกูก็หายไอ้สัตว์
ได้ยินเสียงเดินแถวกูแถวกูมันกำลังไปทางบี กูให้โอกาสเดินกลับมานะเพื่อน เฮ้ย
10 seconds left.
You died last.
ถ้ามึงฆ่ามันไม่ได้นะ
กลัวฮาเลยแหละ
Never show weakness. Ever.
อีกตัวหนึ่งนะมีอีกตัวหนึ่ง
โอเคเลน่าอยู่นั่น ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอย่าไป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 สแปมไปสแปมไป สวยเพื่อน โดนกูเต็มๆเลยสัตว์
What the fuck โอ้ฝีมือกูอ่อนจริง
แม่งเอ้ยกูบอกกู สแปมไป
One enemy remaining.
ลืมไปว่ามึงเป็นตัวไอ้นั่นเอง
เราแพ้ได้ไงวะ
ลืมไปว่ามึงเป็นตัวสแกน
เราแพ้ได้ไงวะ
ไม่รู้ เหี้ย กูต้อง ปรับฝีมือกับไอ้จอนี่อะ มันลื่นไงเพื่อนลื่นจนกูลื่นเลยอะ เชี่ย
ระวังแฟงนะ
อ่ะฮะแม่งเหลือรูไว้นิดนึงด้วยนะ
Got a flank, got a flank.
Enemy spotted B.
เฮ้ยอย่ามองทางเดียวกันหมดดิ เอ้ยมิดหนึ่งตัว
อือฮึ
Enemy spotted B.
Headshot.
โอ้ยแม่งกระสุนหมด ถูกไว้ถูกไว้
Last player standing.
Train hard.
ถูกไว้
One enemy remaining.
เฮ้ย
เฮ้ยชนะ มันมาแตกพอดี
โอ้ยดีนะเฮีย
I know what must be done.
แต่เกือบแพ้นะ
เกือบแพ้จริง ใจกูเต้นตุบๆเลยเนี่ย
เต้นตุบตับตึ๊ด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 
พอเถอะ
ตึ๊ด
เดี๋ยวแม่งเด็กเข้าหาว่าแก่ไอ้เหี้ย
รุนแรงเหรอ ไอ้เหี้ยพอเหอะ
Decoy.
Spike planted. Healing. Reloading.
ดันเลยดันเลยมันบอกดันเลยดันเลย
One enemy remaining.
โอ้ยไอสัตว์ถูกจังหวะตอนกูจะใช้แฟลชส้นตีนนะ
Reloading.
อะไรเฟยอยู่ตรงนั้นแหละ
Scanning ahead. There they are.
กลัวเชี่ยกูกลัวอยู่เฉยกูก็กลัว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเพื่อน ถอยถอยเลย มันก็ คง
Last player standing.
คือบูม แล้วเกิดเป็นโกโก้แคลน
ต้องร้องต้องคลิกกันดูหน่อย
เหี้ย
แบบรู้คงไม่บอก ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหน
แต่มันเต้นมันเต้นมันเต้น เหี้ยบอกรัก ไอ้เหี้ยแก่เลยนะกูไม่กล้าร้องต่อเลยนะ
ไม่ค่อยปวดวะ เฮ้ยมันบอแปลกๆว่ะแป๊บนึงนะกูขอเช็คอะไรแป๊บ
ใช่
โอเคไม่มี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 
No distraction.
เหี้ยกลางนะ
Revealing area. There they are.
ชิ
Reloading.
โอ้โห มันล้อมึงไว้แล้ว
Opponent killed.
หลัง
Headshot.
โอ้ย
My ultimate is ready.
ที่อยู่เฉยๆกูก็เก่งเว้ยแต่ไม่ถูกตัวนะ
That was weird.
Have one of these.
โอ้ย
เนี่ยบ้านบินไปแล้วไอ้หนู
One enemy remaining.
Like I never left.
เข้าไปแพ้ได้เลยเนี่ย
Drop in a smoke.
Revealing area.
30 seconds left.
โคตรลิฆ่าหน่อยแล้วแม่งตาย เนื้อ เฮ้ยเป็ด
กูกลัวกลัวกูกลัวกลัว
Last player standing.
แม่งชิบหายแล้ว
Joke's over. You're dead.
ที่ฉลาด เชี่ยโคตรฉลาด เชี่ยโคตรฉลาด
ฉลาด
เปลี่ยนจุดไอ้เชี่ยฉลาดจัด
เหี้ยนั่นปืนกูดีกว่า
Match point.
I need a gun.
We can end it now. Once more.
เหี้ยฉลาดจัดเลยอะ บิ๊กเรียม <laughs> สมองใหญ่เลยจังหวะนี้
สมองโตอ่ะเมื่อกี้เชี่ยเศษอย่างเวอร์อะ
น่าจะ เหี้ย
ที่เป็นกูยืนแช่นะเมื่อกี้กูแล้วกูตายด้วย
Here.
เนี่ยสีหน้าสายเกย์ตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดูพีมิดให้ดู
No peeking.
ไอ้เหี้ย
Last player standing.
โอ้กูโดนไฟเผาตายเพื่อน ถ้ามึงทำได้ ก็ทำได้
มันอยู่ไหน
แต่กูอยากเล่นต่ออีกตาหนึ่งว่ะ กูว่ามันชนะว่ะ มันอยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละโอเค
30 seconds left.
ไอ้เหี้ยลืมเปลี่ยนภาษา
Duelist ปะทะ duelist ครับ
Cutting through.
โยรุปะทะ
พ่อมึงไอ้สาย กูกำลังวางแผนอยู่เลยไอ้เชี่ย ไอ้ กู มึงก็เดินมา ไวเกิ
Move in after I strike.
น
That's
กูกะว่าแบบเอาวาง warp ไปเลยไงกะว่าจะแบบแฟดไอ้ warp หลอกอะไรแบบนั้นไงแล้วก็ไปซ่อนอะไรแบบนั้นน่ะ จังหวะมันตกใจปุ๊บกูก็ค่อยออกมาพุ่งแล้วยิงอะไรแบบนั้นเลย
สรุปคนตกใจคือไอ้เชี่ยนี่นะครับ กูรูดเลยเหี้ย
ไอ้สัสกูสาวางแผนอย่างเดียวแบบในหัวแม่งบิ๊กเบนไปแล้วอ่ะ
Neutralized. Reloading.
มาแล้วมันต้องร้อน
Decoy.
Barrier created.
Oh yeah! Monster on the loose!
ก็ได้มันก็เข้ามา
Here, catch. Reloading. Reloading.
ถอยมาเพื่อนถอยมาไม่ต้องเข้าไปเราคุมโซนอยู่ ข้างหลังเราออกโอ้ยโซ ไปแล้วหนึ่ง
50นะ
Joke's over! You're dead!
โอ้
Enemy spotted.
I'll handle this.
กูบล็อก กูไม่ให้มึงไป
เอาเหี้ยนะ
Attackers win.
ตลกเลยไอโยรุเอ้ยไม่ใช่โซว่าไอไม่ใช่มันชื่ออะไร
Call me
เอาดิกูบอกแม่งไม่ไปไอ้เหี้ย
ก็โคตรเหี้ยเลยฟินิกซ์แม่งดิ้นจัดอะ มันดิ้นอะ
ลนเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เดี๋ยวเราก็ได้เพิ่มมา12ไปตามพี่นินไปเนี่ย
ยังไม่ไหวว่ะ
ไอ้เหี้ยลนเลยเมื่อกี้ แบบหันซ้ายหันขวาเลยเว้ย
เดี๋ยวมาได้ไหมกินข้าวก่อน